เป็นไงครับแจ๋วเลยนะครับ เยอะเลย โอ้โหนะครับเอา
จบแล้ว
ลืมกดอย่าง
ดี
นี่นะครับของแม่เป็ด
เมื่อบ่
เขาได้จบ
นะครับครึ่งถังเลยนะครับเฉพาะน้ำนะครับโอ้โหจบแล้วนะครับเรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับผมเปิดดูเปิดดู วิ
โอ้ย อย่าเปิดบ่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
นี่นะครับโอ้โห เลยนะครับผม นี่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 โอ้โหไม่โดนนะครับ โอ้โหขุบไม่โดนนะครับเอ้ยเอ้ยไดมอนด์เอาแม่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 เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหขี้แตกเลยนะครับผม ไม่ใช่คนจับนะครับกระชอนขี้แตกเลยครับ นี่นะครับมันวิ่งมาแล้วครับอย่างนี้อุ้ยอุ้ย โอ้โหครับ เข้าพุงลุงหลอดตกลงมาโอ้โห
โอ้ยอีปากกูเหลียวว่างั้น
เสร็จนี้
นั่งเก็บอยู่นี่แหละเดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวก็มานะครับ ยอดโอ้ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ใช่มันขี้แตกแล้วบ่เนี่ย
โอ้โหนี่ครับลุงหลอดจับได้แล้วนะครับโอ้โห เอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าคุบคุบคุบ
ได้ยัง
โอ้ได้แล้วยังได้ยังโอ้โหได้แล้วนะครับผม น้องไม่เดียวจับโอ้โหอย่างมามันเหยียบขี้แตกด้วยนะ โอ้โหมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหมันเร็วมากเลยนะครับการจับนี้ต้องใช้แบบทักษะหรือความเร็วมาก สวัสดีครับผมลุงหลอด FC วันนี้ก็จะพาไปเก็บแมงจีซอนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าจะยังไงตอนนี้รอรถอยู่นะครับผมรอแป๊บ นี่
ค่ะ
นี่คือ
ไปคู่เอากันนะมันสิมาบ่
นี่คือป้าเป็ดนะครับกำลังจะไปเก็บแมงจีซอนนะครับ FC ของลุงหลอดนี่ครับไปนำกันนะครับวันนี้
ไปน้ำกันไปน้ำกันเนาะ ยังฟังร้องเพลงอยู่
ถือว่าเลขถือว่า
เอา น้องไม้
ว่าได้ซื้อครับ
อัน
เขาสิไปเด้นี่
แม่นี่หยังล่ะคดใกล้ใจอยู่น่ะ
มาอย่างอ่ะ
บ่อยู่
เดี๋ยวเราก็เตรียม รอไปกันเลยนะครับผม
มาอยู่กับไป เออมาอยู่กับมัน
ครับผมขณะนี้รถปิกอัพก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับผม เราก็จะกำลังทำการเปิดแมงจีซอนนะครับผม
มามาไหลมาไหลมาไหล
นี่เราจะมาไลฟ์นะครับผม
มาไหลเขาไหลมาไหลสด
นำทีมโดยแม่เป็ดนั่นเองนะครับผม
มา
มันบ่เห็นมีผู้ใดเบิ่งเทื่อ
มันก็ต้องรอก่อนนะครับนี่นะครับขณะนี้เราก็ทำมาปีกว่าแล้วนะครับมีอยู่ยี่สิบสองเหรียญนะครับ คูณสามก็หกร้อยบาทนะครับยังเอาออกมาไม่ได้ต้องครบร้อยเหรียญก่อนครับนี่ยอดวิวจากแมงจีซอนน่าจะประมาณล้านวิวนะครับน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับผม แป๊บเดียวก็น่าจะเบิกเงินได้ภายในเดือนนี้แหละนะครับผม
อยู่ที่ดวงไม่ได้เกี่ยวกับว่าคลิปอะไร
ครับมันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับดูที่หน้าตาด้วยนะครับผม
คลิปอะไรคนก็ดูก่อนนี้ถ้าเบิ่งทุกมือมันคลิป
ถ้าอัปลักษณ์อย่างลุงหลอดก็ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ นี่คือโทรโข่งนะครับ เราจะเปิดเสียงล่อแมงกะชอนมานะครับ แล้วเราก็จะมาเก็บกันตรงนี้นะครับผม นี่ก็คือ แม่เป็ดนะครับ ผมมือวางอันดับหนึ่งประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ เก็บแมงกะชอนนะครับ เมื่อคืนเก็บคนเดียวสามกิโลนะครับ ผม มืดหน่อยนะครับ ตอนนี้
ฮะไอ้ เข้าไป
มาดูนะครับ มากะโหลไฟติดไหมครับ
ติดบ่บ่ติด
เปลี่ยนอะไร
ไม่ติดนะครับ
ไอเปลี่ยนกันนะ
นี่คือเสียงนะครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดใส่โทรโข่งเลยนะครับ
เอ็มติ๊กหลังให้เลย
เดี๋ยวมันก็จะมานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวแรก น้องไม้เดียเก็บไปแล้วนะครับ นี่มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว เฮ้ย นี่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 เก็บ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  เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 
กูว่าแล้วไม่เป็นยังคือกูมานำ
มาแล้วนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ โอ้โหนะครับ เก็บอย่างเอามันเลยครับ โอ้โหอุ้ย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 นี่นี่โอ้โหได้แล้วนะครับผม โอ้โหโอ้โหโดนหัวลุงหลอดนะครับ นี่ตัวมันครับ จับแล้วนะครับ เริ่มจับมาแล้วครับ โอ้โห เบียนหัวเลยนะครับ นี่ครับ มันวิ่ง นี่เป็นไง จับได้แล้วครับ นี่นี่ตัวหนึ่ง
หลาย ที่ไหนเนี่ย
เอ้ย
ไอเดียนั่งนั่งเก็บเอาก็ได้ลูกจะไม่เหนื่อยลูก
เดี๋ยวนะครับ
แต่ว่ามีขาสองตัว
แต่ขึ้นมาเก็บแล้วเป็นไงล่ะ
เอาผมก็ถ่ายคลิปเนาะ
พูดมันกับท้อใจจะตี
นี่นะครับ เปิดออก เปิดไว้เลย เอามันบินให้ไว้สิ เนี่ย
เอานี่นี่นี่เก็บนี่
โอ้ ได้แล้วนะครับ น้องไมเดียได้แล้วนะครับ โอ้โห นี่นะครับ นี
ตกไปอยู่
่ มันมาอย่างรวดเร็วครับ ป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กเลยนะครับ
เออ มันก็ตกมันก็ตกไปค่ะ
ดูนะครับ มันวิ่งมานะครับ มันได้ยินเสียงนะครับ มันก็จะรีบมานะครับ
ข้างหลังนี่แม่บักไรข้างหลังนี่ เดี๋ยวมันก็มาเองเดี๋ยวมันไต่ไปเองคนไหนเนี่ยมันไต่เข้าไปเองย่างย่างไฟแต่นานี่
โอ้โห
แน่แน่แน่
นั่งซื้อแล้วมันก็ไต่มาหาเสียงมันเอง
เออ
เดี๋ยวมันก็ไต่มาหาเสียงมันเองนั่งซื้อหรอก
เอา
ได้แล้วนี่
ปลาเจ๋งมาก โอ้โห แจ๋วแจ๋ว
มันไปจับตังค์ไหน
ได้เยอะเลย โอ้โหนะครับบินว่อนเลยนะครับดูครับ
โอ้เขานางอยู่กับ
โอ้โหสนุกสนานเลยนะครับ สุดยอดนะครับเก็บแล้วนะครับการเก็บใหญ่เลยนะครับผม
พ่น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 
นี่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 โอ้โหไม่โดนนะครับ โอ้โหขุบไม่โดนนะครับเอ้ยเอ้ยไดมอนด์เอาแม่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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหขี้แตกเลยนะครับผม ไม่ใช่คนจับนะครับกระชอนขี้แตกเลยครับ
เอาไม่หรอไปหาล้าง
เอามาแล้วมาเป็น
นี่นะครับมันวิ่งมาแล้วครับอุ้ยอุ้ย โอ้โหครับ เข้าพุงลุงหลอดตกลงมาโอ้โห
โอ้ยที่ปากกูเหลียวว่ามัน
เสร็จมือ
อ๋อเพิ่นเอาขวดให้แน่เอาแก้วออกมา นั่งเก็บอยู่นี่แหละเดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวก็มานะครับ ยอดโอ้ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ใช่มันขี้แตกแล้วบ่เนี่ย
โอ้โหนี่ครับลุงหลอดจับได้แล้วนะครับโอ้โห เอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าคุบคุบคุบ
ตายยัง
โอ้ได้แล้วยังได้ยังโอ้โหได้แล้วนะครับผม น้องไม่เดียวจับโอ้โหอย่างมามันเหยียบขี้แตกด้วยนะ โอ้โหมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหมันเร็วมากเลยนะครับการจับนี้ต้องใช้แบบทักษะหรือความเร็วมากอืมอุ้ยไม่โดนนะครับ
เต็มหัวเลยนะ นี่นี่นี่
มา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 
อยู่หลังไอ้เข้าไปพุ่น
ยูขา คุณ นะครับ เดี๋ยวดูครับ
ปล่อยมันไปแล้วมันแล่นมาหาเสียงของมึงนี่
ดูการจับของแม่เป็ดนะครับ
ไปไปเอาไม้งามมาแน่มาตั้งอันนี้
นี่ไป
ไม้งามเออมาตั้งไฟ ไม้งามถิ่มอยู่หมองเขาต่อมือน่ะ
นี่ก็นี่
ได้แล้วสองตัว
ปาดสองโตเลยคือเก่งนะวะโอ้โหไม่ธรรมดานะครับนี่แล้วครับมือวางอันดับหนึ่ง
แม่นไว้ไม่เสียเที่ยวจ้ะนี่ เพื่อนนี่ได้เปรียบแล้วมาทีคนนี้นี่
เออ มาเร็วอย่างรวดเร็วเลยอ่ะ
ไอ้ยุตีนน่ะ
โอ้โหนี่ครับตัวหนึ่งนะครับ
ได้แล้ว
โว้ยแจ๋วโห
พูดเลยมัน เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเอาไหมไดมอนด์บ้าเฮ้ยคุบที่เดียวอยู่เลยเว้ย
เหมือนมันตอกแตกตอกแตกเลยตีนไป
เข้าตีนแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับ
ไอ้หน้าคน
โอ้โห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 
เอาแม่หนูนี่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 เหยียบแล้วนี่
นี่นี่นี่นั่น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 ไอ้ยา
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห คุบคุบ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอย่างเมามันเลยนะครับเก็บไม่ทันเลยนะครับตอนนี้นะครับ
ได้แล้ว
โอ้โหสุดยอดได้อีกแล้วนะครับน้องไมเดียนะครับโอ้ยหลุดมือนะครับ เอาจับเอาจับเอา
เอาไปไว้ก่อนเอาไปไว้ก่อนมันเยอะ
นั่นนั่นโตใหญ่นั่นนั่นเอ้ยไดมอนด์ ยังเข้าตา เอ้ยเจ้าพูดน่ะได้โซ่ความเป็นไงเป็นไง
นั่นอีหยังกับแมงเขาตาเนี่ยคอยนี่เป็นแมลงกับแมง
<laughs> ตาเจ้ามันหลับเอาแม่ง
ใช่ค่ะ
ลุงยังไม่ได้พอโตเหรอท่าน
ได้แล้ว
โอ้โหสุดยอด มีเครื่องเสียงดับนิดหน่อยนะครับ
มาแล้วมาเดียว
ต้องเอาแมงไปใส่ใส่ใส่
นะครับ
ออกจากกระปุกก่อน ที่ไหนแมลงเขาตาไม่ใส่
ได้แล้ว
นั่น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 
เฮ้ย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 เอ้ย
ได้แล้ว
โอ้ได้แล้วเหรอผู้แจ๋วเอ้ยอย่าหัวไปหน่อย <laughs>
นี่ไอ้นี่สายไฟนี่
เอาเอา
อย่างอย่าง มีไหมมีไหม นั่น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 เนี่ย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 
ไม่ย่างแล้วไม่ย่างแล้ว
นี่ดูที่ไฟนี่
ไม่ย่างแล้วคุณ
นี่
นี่
บูมี่
ไม่ย่างแล้วคุณ ไม่ลงไฟ
มันไปแล้ว เดี๋ยวมันก็มา
ครับเนี่ย นี่มันขา
ไหนล่ะ ไหนเรา
นี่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  เออเด็กหน่อยสองคนนี่ม่วนขนาดเลย
<laughs> เดี๋ยวบ่โดนหรอกตีนเจ้าอ่ะ เดี๋ยวบ่โดนกับเมื่อย <laughs> น้องไมเดียกับน้อง ไดมอนด์นะครับตอนนี้ สองคนนี้วิ่งเก็บ ก็มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับ
ได้แล้ว
แจ๋วโอ้โหได้แล้วสุดยอด
มาบักลา
จับไม่ได้ มันรอดออก
มันบินอยู่เพราะมันบินเพื่อนผ่านเพื่อนผ่าน
เออมันบินมันบิน
มัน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  เดี๋ยวลงมาลูกเดี๋ยวลงมา
เออเออไปจับมา
เอาไว้มันมันหยัง
ไม่เอาไม่ตามอ่ะ
พูดอยู่ข้างหลังของคุณ คุณคุณน้องน้องอยู่หุ่นไป
นี่นี่นี่
แล้วได้อีกตัว
ปาดไหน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 มาดูดิโอ้โหได้อีกแล้วหนูได้อีกแล้ว
เอาหมอพี่หมอ
แปดเจ็ด
โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่บิน
แปดเก้าแปดเจ็ด
นี่ครับ ใส่ถังน้ำไป
โอ้ย มาแล้ว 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 ค่ะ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  ไม่ไม่สตาร์ทไม่ได้ เอ้า ไปไหมล่ะไปแล้ว
ไอ้นั่นก็ใครกับบักขโหลนี่ ว่าเอาแล้วก็เจงตัวนี้แซกเนี่ย
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่ได้เยอะแล้วนะครับผม
เด็กเนาะเด็กเนาะไปเนี่ยเด็กเนาะไปเนี่ย
ได้เยอะแล้วนะครับ
อุ้ยกินไม่หมด
อืม
ไฟก็เริ่มแดงแล้ว
ที่ยังว่าเลขคือออกสี่เนาะ
นี่
แต่ว่าเลขล้าวก็ออกแบบนี้เนาะ
เลขแล้วออกเบิ่มๆอย่างนี้แหละ
ที่เห็นอะไรใจเริ่ม
เออ
อืม
นั่นน่ะ
ออกที่ยังออกจังซั่น
แปดแปดเก้าแปดเจ็ดใช่ไหม
แปดเก้าเก้าแปดเจ็ด
อืม
เอาหาตัวแล้วหกตัว
แปด
เก้าเก้าแปดเก้าเก้า
เก้าแปดแปด วิ่งแปดจังสิได้
เยอะยังบัน ใช่ไหม
วิ่งแปดนี่ได้ทั้งล่างทั้งบน
เสียใจทางนี้เหรอ
ในพี่ของหลังอ่ะ ไม่ได้บินอ้อมตัวอยู่หนึ่งนี่ แต่ทีกูใส่
เอาเสีย
เสีย
เอาเอาเฮ้ยเสร็จไดมอนด์
กินนี่แบบนี้กินด้วยไหมกินไหม
ไม่กินเก็บอย่างเดียวเอาไหมเอาไหมมอนไอ้
ลุกเลย
ไดมอนด์เก็บเอาเก็บเอาเก็บคนเดียวเต็มจะเต็มขวดแล้วนะครับเก่งมากเลยครับอุ้ยน้อยน้อยไปข้างหลังเจ้าพูนอ้อมไปแล้ว นี่ครับมันก็มาเรื่อยๆนะครับมันก็เก็บนี่ครับดูน้องม่อนเก็บอย่างเมามันเลยนะครับ เต็มขวดแล้วนะครับเก็บอยู่คนเดียวนะครับ นี่นะครับฝีมือเขาครับโอ้โห เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ครับ
โอ้ยอย่าทุบแรงตาย
ยังไม่ตายครับนี่จับได้แล้วนู่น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 มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วเร็วเร็วเร็วคุบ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 
เอาเอาของหำมานี่ เฮ้ยเสียคิวไว้นิดเดียว มามา เอาเอาเอานี่เสร็จได้มันละ บินละบินละอือหือ นี่ครับเต็มครับอือหือ บ่ไก่ <laughs> มาติดท้ายท้ายมันแลน ตอนนี้ครับดูยายเป็ดจับนะครับ ตอนนี้ครับ โอ้ดูครับ ครึ่งแล้วนะครับครึ่งกระแปงแล้วนะครับ มาดูของคุณยายเป็ดนะครับผมโอ้โหเยอะมากมาย นี่นะครับมันบินลงมานี่นะครับเมื่อกี้นี้ นี่ครับ นี่ครับ แมงจีซอนครับ แจ๋วเลยนะโอ้โห
ยิ่งดึกยิ่งเยอะยิ่งดึกยิ่งเยอะ ยิ่งดึกยิ่งเยอะ
มันร้อนไง
<laughs> มันอบอ้าวนะครับ แต่เหนื่อยกันทุกคนแล้วนะครับผมเก็บได้ประมาณทักชั่วโมงครึ่งก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ยิ่งย่าเป็ดได้ข่าวว่าเลขลาออกอีกตัวหนึ่งไม่ถูกหวยจะกลับบ้านอย่างเดียวแล้วนะครับเหนื่อยนะครับ <laughs> เหนื่อยใจนะครับเลขลาไม่ถูก
ดีแล้วล่ะที่ไม่ได้ซื้อติ
<laughs> ว่าได้ซื้อร้อยซื้อแล้วจังมาบุ <laughs>
ไปเอา go home go home
ครับก็ได้เวลาเราจะกลับกันแล้วนะครับผม ก็ได้เยอะอยู่นะครับนี่นะครับว้าวเป็นไงครับแจ๋วเลยนะครับ เยอะเลย โอ้โหนะครับเอา
จบแล้ว
ลืมกดอย่าง
จบบ่เมื่อบ่
นี่นะครับของแม่เป็ดนะครับครึ่งถังเลยนะครับเฉพาะน้ำนะครับโอ้โหจบแล้วนะครับเรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับผมเปิดดูเปิดดู
ไม่ได้จบ
วิ
โอ้ย อย่าเปิดบ่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันคว่ำอย่าเปิด
นี่นะครับโอ้โห
เอาเดี๋ยวจังเท่ลูกเดี๋ยวจังเท่
บ่อยเดี๋ยวมันคว่ำ
โอ้โหนี่ก็ได้หลายนี่นะครับผมน้องไดมอนด์นะครับผมเก็บคนเดียวเต็มขวดเลยนะครับผม
ถ้าเราปิดมันก็ไม่มาเลยเนาะ
น้องไอเดียก็ช่วยกันเก็บนะครับ
เออมันไม่ได้ยินเสียงเนาะ
เยอะนะครับผม แล้วก็มาดูนะครับ
รอก่อนเดี๋ยวค่อยไปเท่
ไม่ใช่ของขายหลาย
โอ้ได้อยู่นะครับนี่นะครับกินไม่หมดหรอกนะครับนี่นะครับ
มึงไม่ไม่เดี๋ยวต้อง
ได้เยอะอยู่นะครับ นี่นะครับกำลังสวยเลยทีเดียวนะครับ
หลาย
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับผม
เอามันเอาออกไป เอาน้ำใส่เลยบ่หรือว่าไปใส่ไปล้างบ้านช่างมันมันมันดำมันเออมันดำ
ไปล้างบ้านน้ำทิ้งเททิ้งเลย นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายไดมอนด์
บ๊ายบาย
<laughs> อยากอายกล้องนะครับเห็นแต่หัวนะครับ
นี่ผู้ว่ามาผู้มากล่องไหม
นี่นะครับน้องไอเดียบ๊ายบายบ๊ายบายครับหันหลังให้เลยนะครับผม
ครับมั่งไม่เดียวง่วงนอนแล้วนะครับ
ง่วงนอนแล้วนะครับ เฮ้ยอะไรนะ
เอาแม่ลูกเอาแม่จับแม่ลูก
ยืนตาจ้องตากันอยู่นะครับระหว่างน้อง <laughs> ไม่ทำอะไรนะครับจ้องเฉยๆไม่ทำอะไรนะครับ
ไม่ไหวแล้วนี่ไม่ไหวแล้ว
เรากำลังเก็บของกลับแล้วนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ